แนะนำน้ำยาอเนกประสงค์ WD-40 เป็นน้ำยาที่ อเนกประสงค์นะครับ มีความสามารถในเรื่องของการกำจัดสนิมนะครับ แล้วก็ ไล่ความชื้นต่างๆนะครับ ใช้ได้ทั้ง วัสดุที่เป็น ชิ้นงานของพวกไฟฟ้าก็ได้นะครับ เครื่องยนต์ก็ดีนะครับ วันนี้เราจะมาลองทำกันดูว่า จะไล่สนิมตัวครีมตัวนี้ได้ไหมครับ ครับ เป็นครีมที่ผม เก็บไว้นานแล้วครับ ตากฝนทิ้งไว้นะครับ น่าจะประมาณสักสองปีได้แล้วนะครับ นะครับ การดึงก็จะแข็งๆนะครับ ดึงยากมากนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่า น้ำยาตัวนี้นะครับ จะมีประสิทธิภาพขนาดไหนนะครับ นะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ครับ ขยับสักนิดนึงนะครับ เพราะมันเป็นตัวน้ำยาเป็นสเปรย์นะครับ จริงๆแล้วคุณคุณสมบัติของเขาก็คือ อ่า เป็นน้ำยาสเปรย์ที่ ไม่ไวต่อ ติดไฟนะครับ ไม่สามารถติดไฟได้นะครับ จะดีกว่าตัวยาตัวสเปรย์ชนิดอื่นนะครับ ลองฉีดดูครับ ครับ ฉีดปริมาณที่ไม่มากครับ แล้วลองดูกันว่ามันจะดึงแล้วจะออกไหมครับ อ่านะครับ ดึงออกง่ายขึ้นเลยนะครับ ในในครั้งเดียวนะครับ จะเห็นได้ว่าน้ำยาซึมเข้าไปอยู่ในสนิม อยู่ในร่องเหล็กนะครับ อ่าแค่ครั้งเดียวก็ดึงออก รู้สึกเลยว่าเบามือขึ้นนะครับ ฉีดเพิ่มอีกสักหน่อยนะครับ ไล่สนิมนะครับ เห็นว่าลมสเปรย์ครับจะค่อนข้างจะแรงนะครับ แรงนะครับ ฉีดนี่เนื้อน้ำมันฉีด เนื้อสนิมนะครับ หลุดออกไปเลยนะครับ ครับ ลองดึงอีกรอบหนึ่งนะครับ นะครับ ใครเป็นช่างก็จะรู้นะว่าครีมพวกนี้นะครับ ควรต้อง บำรุงรักษาอย่างไรนะครับ จริงๆแล้ว ได้น้ำยาตัวนี้นะครับ ช่วยในการบำรุงรักษาครีมได้ดีเลยนะครับ หลังจากใช้งานเสร็จแล้วก็มาฉีดสเปรย์ ทิ้งไว้นะครับ เช็ดปัด ครีมสักเล็กน้อยนะครับ ก็จะดูใหม่ได้นะครับ ถือว่าผ่านนะครับ WD-40 นะครับ นี่เป็นสรรพคุณ ของน้ำยาตัวนี้นะครับ นะครับ ทนการติดไฟต่ำนะครับ จะดีกว่าตัวแบรนด์อื่นนะครับ ที่ ติดไฟง่ายนะครับ โอเคนะครับ ใช้ได้ทั้ง เป็นสารหล่อลื่นก็ได้นะครับ กำจัดสนิมนะครับ ได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับ ทั้งความทำความสะอาดผลิตภัณฑ์นะครับ ชิ้นงานนะครับ ป้องกันสนิมกับเครื่องมือต่างๆนะครับ และที่สำคัญคือ ไล่ความชื้นได้นะครับ เพราะความแรงของ แรงลมของสเปรย์ สูงมากนะครับ แนะนำครับ WD-40 นะครับ มีติดบ้านไว้ คุ้มค่าแน่นอน สวัสดีครับ